สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนสายๆ มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาหากินเข้าป่าครับ มากับน้องแพรว
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เฮามาซิดเบ็ดปลากระแยงนะครับ เหยื่อครอบจักรวาล น้ำกำลังลง เป็นตาปลากินดีครับ น้ำค่อยๆ จั่งซี้ปลากระแยงมันกินดีครับ เอาลงปุ๊บกะตอดปั๊บ แต่ว่าหายไปแล้ว <laughs> บ่แม่นมันหล่อนแล้วบ่น้องแพรว คันแรกขวามือ ซิดไปเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศดี มื้อนี้บ่มีแดด บ่ฮ้อนบ่เอาเนาะ ครึ้มๆ ตอดไปสองเทื่อครับ ขวามือเฮา มันหลุดคือมันอยู่ น้องแพรวเอาขึ้นมาเบิ่งแหม หนักบ่
อุ้ย อยู่ อยู่
เฮ้ย ปั่น ปั่น ปั่น
อุ้ย หลุดแล้ว
บ่แม่นมันของบ่ เอา บ่เป็นหยังครับ เอาใหม่ เอาใหม่
ไปแล้วจ้า หอบเบ็ดไปทางนั้นแล้ว พี่ตุ้มว่าจะไปซิดปลากดเบิ่งหม่องสะดุ้งใหญ่ๆ นั่นจ้า ให้แพรวลุ้นเบ็ดคันนี้อยู่นี่ว่าซั่น ทางนั้นเป็นตามีปลากด เพิ่นหอบเหยื่อไปแล้วจ้า ป๊าด ฝูงปลาลูกคอก แดงจึ่งขึ่ง เห็นบ่จ้า นั่นไปคาตั้งแล้ว ฝูงปลาลูกคอก อุ้ย อยากมีอันสะดุ้งน้อยยกเอาเด้
สะดุ้งน้อยเฮา เฮ้ย เฮ้ย
แดงจึ่งขึ่งอยู่
เดี๋ยวสิทันมัน
ทันบ่
บ่ทันดอก ไปไกลแล้ว
เป็นพัน
โอ้ คันมันวนขึ้นมาอีกได้การเลย
ไปลัดเอาอยู่พุ้นบ่ ไปลัดเอาอยู่ใต้ตั่ง ใต้ฮ้าน
กางสะดุ้งทันบ่
<laughs> เป็นหมู่เลย น้ำก็ไหลแฮง เขาก็ไปไว ทันบ่ล่ะ น่าจะทันว่าซั่น <laughs> ลัดหน้าไปเรื่อย เป็นตาทันบ่ น่าสิทันว่าซั่นจ้า
กำลังมาครับ กำลังมาหั่น
กำลังมาจ้า
เขาบ่น้องแก้ว
พี่ตุ้มตั้งสะดุ้งถ่าแล้ว รอก่อน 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 รอก่อน
เขาบ่
จักหน้อย จักหน้อย จักหน้อยเขาชะลออยู่
นี่มันมุดข้างล่างพุ้นน่ะ นี่เขาอยู่ เขาบ่
เขาบ่ เขาบ่ ลุ้นจ้า ลุ้น
โอ้ มันสองหมู่น้องแก้ว อู้ ออกไปแล้ว
ยกเลย
เดี๋ยว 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 ปาก ปาก มันตื่นอยู่บ่กล้าเข้า
ตื่นเสียงพี่แหละ พี่อยู่ไกลกว่าแพรว <laughs> จอบเอา จอบเอา
เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอ้
นี่ได้อีหลีจ้า
หนึ่งครับ
มาแล้ว
สุดยอด
อู้
ได้หมกแล้ว
ป๊าด หมาน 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 สะดุ้งน้อยเฮาทำงานแล้วจ้า
อันนี้มาใส่น้องแก้ว
แพรวถอยสะดุ้งน้อยมาใหม่ แพรวอยากยกสะดุ้งน้อย
เดี๋ยวไปเอานั่นอีกครับ ไปเอาหมู่นั่นอีก
ไปเอาหมู่นั่นอีก เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเอาแนวมาใส่ก่อนแป๊บนึง
เอาน้องแก้วนำก้นมาเด้อ
ตัวงามแฮงจ้ะ ไปเลยพี่ แล่นไปเลย ไปถ่าแพรวเลย
สรุปแล้วพากันเอาหมู่เดียวครับ อีกหมู่หนึ่งปล่อยให้เขาไปใหญ่ซะ เอาแค่พออยู่พอกินก็พอแล้วครับ
พี่เสียบเหยื่อแล้วแล้วตัดไม้มาให้แพรวเสียบหมกแหน่เด้อ
โอเค โอเค เขียงเฮาบ่มีครับ ใส่โคกให้เป็นประโยชน์
เขียงเฮามีอยู่แต่เฮาบ่ได้เอามา
<laughs> บ่แม่นบ่มีติ <laughs> เอาซั่น เด็ดๆ เด้อ มื้อนี้เด้อ
กินลูกโดดโลด เด็ดๆ เด้อ
ถ้าอยู่ฟืนบ่เปียก ฟืนเปียกนี่แล้วเลยดิเฮา เบ็ดเฮาเงียบเลยครับ เข้ามาตอดอยู่โดนๆ ปลาน่าจะบ่ค่อยกินเบ็ด ขนาดไส้เดือนก็ยังบ่กิน หรือมันบ่มีปลาก็บ่แน่ใจครับ ซิดถิ่มไว้อยู่นี่แหละครับ คันที่เฮาได้ปลากลับไปกินบ้าน ปรุงเครื่องก่อนนะครับ เราจะเอาไปหมก เพราะว่าปลามันตัวน้อยแล้วก็สุกไว ลูกปลาสะโดครับ ผมว่าแม่นปลาข่อ คันแม่นฮู้จักว่าเป็นปลาสะโดนี่ ผมเอาเบิดเด้นี่ เราต้องเอาออกเนาะครับ เพราะว่าปลาสะโดนี่เป็นปลาฉกาจเลย กินปลาอื่น คันเราบ่ลดปริมาณของเขานี่ โอ้ อยู่ในนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ คันใหญ่ขึ้นมาเต็มห้วยแน่นอน
เฮามาเห็นตอนเฮาล้างเนาะ
แม่น
เบิ่งไกลๆว่ามันปลาลูกคอก บ่แม่นจ้า
ก็ปลาลูกคอกกันละ
ลูกคอกชะโด
ลูกคอกชะโด <laughs> เบิ่งไกลๆว่ามันปลาข่อ ออกแดงๆ แต่ว่าเอาขึ้นมาเบิ่งมันเป็นลายครับ <laughs> โอ้ย คันฮู้จั่งซี้เนาะน้องแพรวเนาะ
เนาะ
เอาเบิดเลย <laughs> นะ ก็บ่เป็นหยังดอกครับ ได้หมกหนึ่งก็เอาละเฮา
พี่เอาเกลือให้แหน่
กินสองคน
ส่ำนี้ก็อิ่ม
แม่น กินข้าวปลา กินหยังก็แซ่บครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ตะไคร้ หอมแดง พริก ผงปรุงรส ปลาร้านะครับ ลูกโดดลงไปบาดนี้ เอ้ย แมงลัก หรือผักอีตู่บ้านเฮาแหละครับ ซิมดูล่ะน้องแพรว
พี่ซิม
<laughs> แซ่บคือเก่าหั่นแหละ เอาจืดไว้ก่อน <laughs> บัดยามนั้นเฮาจะได้ปรุงได้
เติมน้ำปลา
เออ คันเฮาเอาเค็มไปเลยมันสิไปบ่เป็น
แม่น เพราะว่าหมกเขาบ่มีน้ำ
แม่นครับ มื้อนี้มีส้มตำบ่นี่
บ่คือต้ม มี เฮ้ย ขาดบ่ได้
แนวขาดบ่ได้ <laughs> จัดไปแซ่บๆเลยครับ
หมกใหญ่เติบเด้อนี่
ข้างห้วยข้างหนอง โอ้ สุดจะได้บรรยากาศเลย กินแล้วก็แขวนเปลนอนเฮา <laughs> บ่นอนบ่
บ่
ย้านกิ้งตกน้ำบ่
เออ
<laughs> น้องแพรวเป็นคนย้านน้ำครับ ชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์ บ่ค่อยมีน้ำ คันน้ำบ่ออกอ่างนี่ <laughs> บ่พ้อน้ำ
มีอยู่น้ำ แต่ว่าอยู่ไกลบ้านแพรว
เออ
บ้านแพรวติดภูเขา
ต้องออกอ่างติ
แม่น
ต้องออกอ่างจากภูจั่งสิไหลลงมา
พี่ซิมเบิ่ง
บ่ เอาละ <laughs> เอาเลย ปลาบ่อนบ่ บัวโลด
ได้ยินเสียงอยู่
เสียงปลาบ่อนว่ามันเด็กน้อยโตนน้ำเลย โอ้ หมกใหญ่อยู่ครับ เอาตอกคัดนำน้องแพรว ตอกคัดนำ
เนียนดีอยู่เด้
เฮ้ย คันแม่นอันนี้มาหลุดเปแล้วมันบ่ได้กินเดียว <laughs> ความปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ถือเอาจั่งซั้นเลยบ่
แม่น
หมกสุกไวอยู่ดอกครับ
ไฟเฮาแฮงอยู่
แม่น ระวังไหม้เด้อ ไหม้นอกกรอบในบ่ ไหม้นอกนุ่มใน เป็นตาแซ่บแท้วะ อู้ ปลาบ่อน
ปลาหยังอะ
เอาสะดุ้งมาตั้งอยู่บ่ถืกบ่น้องแพรว
ลองเบิ่งดู
อู้ ปลาแล่นดีอยู่เด้
ว่าแม่นเอาสะดุ้งใหญ่มา บัดใดแม่นสะดุ้งน้อย
พกติดรถไว้ก็ดีคือกันครับ เฮาไปหาอยู่หากินให้มันมีทุกอย่างเนาะ มันจะได้จับได้ง่ายๆ
กินส้มอีกละ เผลอบ่ได้
<laughs>
อาการเป็นจั่งใดก็
มันเป็นบ่ส่วง
เป็นบ่ส่วง เป็นเห็นบักม่วงแล้วน้ำลายแตกติ
แม่น ม่วงกำลังอ่อนๆ เลย ม่วงสามฤดู มาครับ กินส้มนำกัน น้องแพรว
แจ่วปลาร้าบ่
จัดไป มันต้องเกลือเด้ จั่งแซ่บ
คือสิกรอบแฮง สดๆ จากต้น ส้มแม่นบ่
ส้ม อยากนำมาแซ่
<laughs> ส้มแซ่บ เอาเลย
ส้มเข้ม
ๆ เข้มแล้วเนาะ เกลือ
<laughs>
ถ้าแม่นเกลือหวานก็บ่กินแล้ว
สุดยอดเลยน้องแพรว
สู้ตำบักหุ่งแพรวบ่ได้ดอก
<laughs> โอ้ เสียงฟดบอกๆ เว้ยน้องแพรว
หอม
เอาเปื่อยๆ เลยเนาะเฮาเนาะ
แม่น
ฟดบอกๆๆ อยู่ครับ ใส่พริกจักเม็ด
หลายเติบ เผ็ดๆ จวดๆ
โอ้ เพิ่มแม่นบ่นี่
แม่น
แซ่บ สีสันผ่านบ่ครับ
สีสันผ่านบ่เท่าใด ความแซ่บต้องผ่าน น้ำลายไหล
แซ่บแม่นบ่ จัดไปเฮา
ขาดข้าวปุ้น ขาดเส้น ร้านใดก็บ่มีจ้า
สุกบ่ น่าจะสุกอยู่ดอกครับ จนถ่านหมด
หอม
หอมเนาะ โอ้ย
โอ้ สุกพุ้นน่ะ
มันต้องสุกอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันอูอยู่ในนี่อยู่แล้ว
ปลาเขาตัวน้อยพร้อม
แม่น สุกไว เอ้า จัดเฮาบัดนี้ โอ้ แซ่บแล้วว่ะ
ขาดข้าวปุ้น
มาครับมา กินข้าวนำกัน ข้างห้วยข้างหนอง
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
สุดจะได้บรรยากาศ <laughs> ข้าวเที่ยง ข้าวป่านะครับเนาะ กินจั่งใดก็แซ่บ มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นนะครับ เอาบรรยากาศมื้อนี้พุ้นน่ะ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งน้ำเบิ่งท่า เป็นตาแขวนเปลนอนแท้วะ บ่กล้านอนติ
ค่ะ
วันนี้บ่กล้านอนนำท่งนำท่าครับ นั่งเล่นแค่อยู่ชิวๆ บรรยากาศเนาะ
นำท่งท่านอนได้ บ่กล้านอนข้างน้ำจ้า
อ๋อ
ย้าน
ย้านน้ำติ นั่นนั่งเฝ้าไอ้เด้อซั่นเนี่ย
ได้ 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 ได้
นั่งเล่น <laughs> นี่ครับ หมกเฮา น้องแพรวซิมเบิ่งแล้ว พอดีบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
ลูกโดด
ว่าพื้นหมกปลาดุกคอกนี่ ปีนี้เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกครับ เพราะว่าบ่ได้ไปเฮ็ดโต่งไว้เนาะ ปีกายนั้นได้กินปลาโต่งอยู่เด้
แม่น
เนาะ หมกปลาดุกคอกนี่
ใส่อีกก่อนแซ่บ ใส่ลูกโดดนำ มาจ้า แซ่บๆ นำกัน
น้ำลายแตก <laughs> บางพื้นที่ก็จะว่าปลาน้อยเนาะครับเนาะ มันก็เป็นวิถีชีวิตของบ้านเฮาครับ การหาอยู่หากิน คันจะว่าปลาดุกคอกน้อยนี่ ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ <laughs> มันก็น้อยอยู่ล่ะ
น้อยอยู่จ้า แต่ว่าเฮาก็เอามาพอได้อยู่ได้กินเนาะจ้า
แม่นอยู่ครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นปลาสะโดพร้อมแล้วเนาะ
แม่น
อยากเอามันออก ผักเกษตรข้างทาง ยอดกำลังงามๆ เลย
คันมีหมากเนี่ยคัก
บ่มีหมาก ต้นมันหกแต่น้อยๆ หนึ่ง มือคือดำแท้เนาะ
บ่เป็นหยัง
ล้างแล้วล่ะครับ โอ้ นิ่มเว้ย เป็นอ่อนๆ แม่นบ่แพ้ว แสดงว่าเปื่อยดี
เปื่อยดี
นัวนัวนัวพอดีเลย ครับ ตำบักหุ่ง ขาดข้าวปุ้นเจ้
แม่น
โอ้ แซ่บแซ่บ ใส่ผักเกษตรเข้าไป บ่มีข้าวปุ้นบ่เป็นหยัง แต่ว่ามีผักเกษตร
ว่าแต่มีผัก
พามาซิดเบ็ด แต่ว่าได้กินปลาสะดุ้ง
โชคดีนะ ที่เฮาเอาสะดุ้งน้อยติดรถมานำ
แม่น
แล้วแนมไปพานึกว่าสะดุ้งใหญ่จ้า
คันซั้นเลยสิบ่ได้กินติ
นี่ล่ะค่ะว่าตาบ่ดีของแท้
โอ้ ใส่ลูกโดดเข้าไปนำน้องแพรว จวดจัด
ถ้าใส่ไปหลายคำแล้ว แซ่บ
ได้หยังก็กินอันนั้นล่ะ เฮาปลาเบ็ดบ่ได้ เฮาก็กินปลาสะดุ้งนี่ล่ะ กินข้าวปลาเนาะครับ
กินข้าวห้วย บ่มีปลาเลย มีแต่ห้วยแต่น้ำ
<laughs> กินคำใดก็แซ่บคำนั้นครับ ย้านข้าวเบิดกระติบอยู่ <laughs> มันได้บรรยากาศเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
ได้บรรยากาศดี อยู่กับธรรมชาติ หาอยู่หากินกันไปนี่แหละครับ มอๆ แมะๆ สองคน <laughs> กินน้อยกินหลายก็อิ่มคือเก่า
มื้อนี้พี่ตุ้มมาฮันนีมูนจ้า
บ่
พามาฮันนีมูน <laughs> นอกบ้าน
ข้าวนอกบ้านจ้ะ
กว่าจะได้กินข้าวนอกบ้านแต่ละเทื่อ
ฝนฟ้าบ่เป็นใจครับ ช่วงนี้ฝนตกดี เฮาก็บ่ได้ใคร่ได้ออกไป ก็อยู่แต่บ้านเฮา ไปก็ไปหาอยู่หากินแล้วก็มาเฮ็ดกินอยู่บ้าน มื้อนี้บรรยากาศดีครับ บ่เป็นตามีฝน ก็เลยพาน้องแพรวออกมาปิคนิค <laughs> อาตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวกันครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตาม และให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เฮ้ย มื้อนี้กินข้าวแซ่บ บ่มีแมงวัน
<laughs> อยู่เฮือนมันมีแมงวันเด้
แม่น
<laughs> ต้องมากินปลาจั่งบ่มีแมงวัน
ใส่ลูกของกินได้เบิดโต
มันตัวน้อย
แม่น แซ่บ ใส่ลูกโดดอีกก่อน
ปลาเข็งกับหมกแซ่บคือกันเด้
ปลาเข็งน้อยแซ่บ
จักหน่อยไปยกสะดุ้งปลาเข็ง โอ้ ได้การเลย ตอนนี้เขากำลังใหญ่อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา ยามน้ำมาคักบัดน้ำรวดออกทุ่งไร่ทุ่งนาบัด ปลาเข็งออกไปหาห้วย ถืกดีปานหยัง ถืกสะดุ้ง